สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ่นก็ขอมาอัปเดตสารจากจักรวาลที่นุ่นได้รับมานะคะ ก็เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นเพียงเนื้อหาส่วนตัวที่นุ่นมีต่อเนื้อหาที่นุ่นกำลังจะแบ่งปันนะคะ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวทางจิตวิญญาณของนุ่นที่นุ่นมีต่อเนื้อหานี้เช่นกันค่ะ ก็ถ้าฟังแล้วรู้สึกได้รับพลังบวก ได้รับ เนื้อหาดีๆ นุ่นขอแบ่งปันนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดี ไม่เข้าใจ คุณสามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ คุณสามารถเลือกรับพลังงานดีๆ ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ผ่านจักระหัวใจของคุณค่ะ ก็คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อเนื้อหาในคลิปค่ะ จนกว่าคุณเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ คล้ายๆนุ่นที่เหมือนเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ นุ่นขอมาอัปเดตสารจากจักรวาลที่นุ่นได้รับมาช่วงนี้นะคะ ตามหัวข้อเลยค่ะ 3 จักระที่จักรวาลอยากให้คุณเปิดใช้งาน Activate ในพลังงานโลกตอนนี้นะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็ยังอาจจะเรียกว่าเป็นช่วงเดือนแห่งความรักก็ว่าได้นะคะ เพราะยังอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ซึ่งพลังงานสารที่นุ่นได้รับมาเนี่ย ช่วงเดือนนี้เนาะ ที่จริงมันก็ตั้งแต่ช่วง ปลายปลายเดือนธันวาจนถึงตอนนี้เลยค่ะ ซึ่ง เป็น3จักระที่นุ่นรู้สึกเลยว่าจักรวาลเขา activate นุ่นเหมือนกระตุ้น3จักระนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มให้ในตัวนุ่นนะคะ และเพราะถ้านุ่นเนี่ยเป็นชาแนลของจักรวาลเนี่ย นุ่นก็เลยอยากจะนำสารเนี้ยมาอัปเดตกับทุกคนค่ะ เพราะเชื่อว่าจักรวาลเนี่ยแหละต้องการให้เราอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เนื้อหาที่นุ่นกำลังจะแบ่งปันนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถฟังแล้วก็นำไปสังเกตกับตัวเองได้เลยนะคะ ว่าได้รับประสบการณ์ Activate 3 จักระนี้ในช่วงนี้เหมือนนุ่นหรือเปล่านะคะ และสามารถเม้นเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นที่อาจได้รับประสบการณ์การกระตุ้น3จักระนี้เหมือนเรานะคะ ก็ค่ะ เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะคะ หรือบางคนก็ไม่เคยได้ยินเลย คนเราเนี่ยมีจักระอยู่ในร่างกายและจิตวิญญาณของเรานะคะทุกคน มีทั้งหมด7จักระในร่างกาย แต่ละจักระเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่และความหมายของเขาแตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งจักระเนี่ยมันสำคัญมากๆกับการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ทั้งทางร่างกาย สุขภาพ จิตวิญญาณ การแสดงออก ทั้งความคิดและคำพูดค่ะ ถ้าจักระในร่างกายเราไม่สมดุลหรือ ได้รับการอุดตันเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตมากนะคะ แต่คลิปนี้นุ่นก็ขออัปเดตพลังงานสารจากจักรวาลนะคะ ก็เลยจะพูดแค่ถึง3จักระที่เขาอยากให้นุ่น Activate แล้วก็ส่งสารให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวไว้ขอทำคลิปแยกเกี่ยวกับจักระในร่างกายของเราให้ครบ7จักระอีกคลิปนึงแล้วกันนะคะ ก็ค่ะพลังงานที่ผ่านมานะคะ นุ่นถูกจักรวาลกระตุ้น3จักระนี้หนักมากๆค่ะทุกคน และรู้เลยว่ามันสมควรที่จะส่งสารนี้ส่งต่อให้ทุกคนค่ะ จักระแรกนะคะที่นุ่นโดนกระตุ้น ก็คือจักระที่3ค่ะ จักระที่3ก็คือจักระ Solar Plexus จักระนะคะ ชื่อไทยเขาก็คือ มณีปุระจักระค่ะ และสีของจักระนี้ก็คือสีเหลืองค่ะ ตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยก็คืออยู่ตรงบริเวณช่องท้องนะคะ แนวสะดือของเราอะค่ะ ตัดกับกระดูกสันหลังเนาะ ซึ่งจักระเนี้ยนะ ถือว่าเป็น wisdom power ของตัวคุณเลยก็ว่าได้นะคะ มันเป็นศูนย์กลางของภูมิปัญญาของคุณเลยค่ะ ถ้าร่างกายทางร่างกายเลยเนี่ยก็คือพวกระบบทางเดินอาหาร การย่อยอาหาร การดูดซึมของอาหารแบบนี้ค่ะ และจักระเนี้ยค่ะ เป็นจักระที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนักรบเนาะ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและพลังงานแห่งการนับถือตัวเองค่ะ เชื่อมั่นในตัวเอง มันก็จะเกี่ยวกับพวกแบบ self-esteem ของตัวเราเองอะค่ะ ถ้าจักระนี้มันไม่สมดุลหรือเกิดการอุดตันนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีพอกับตัวคุณเองค่ะ เกิดความกลัว ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึก และรู้สึกไม่มั่นคงค่ะ ก็คือเหมือน self-esteem ของตัวเองเนี่ยจะรู้สึกว่าต่ำนะคะ บางทีเนี่ยมันก็เกิดอาการก้าวร้าวทางคำพูดและการกระทำต่อผู้อื่นเลยก็ได้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ที่นุ่นกล่าวไปนะคะ ข้างต้น แปลว่าจักระที่3ของคุณไม่สมดุลค่ะ และอาการที่เกิดขึ้นกับจักระที่3นะคะ ที่นุ่นโดนกระตุ้น activate เนาะ ก็คืออาการปวดท้องนะคะ ก็มันจะมีอาการแบบปวดท้อง บางทีก็จะรู้สึกจี๊ดจี๊ดที่ท้องอะค่ะ ปวดแบบแป๊บๆ บางทีก็ไม่รู้ว่ามันคือการปวดแบบอะไรเนาะ แต่ บางทีก็จะปวดไปทางด้านซ้ายของท้องนะคะ และบางทีก็อาจจะเกิดการปวดแบบมีอาการท้องเสียร่วมด้วย จุกเสียด ท้องอืดแบบนี้ได้ค่ะ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปสังเกตตัวเองช่วงนี้ได้เลยนะคะ และวิธีที่จะช่วยปรับสมดุลหรือ healing จักระนี้เลยก็คือมีหลายวิธีนะคะ วิธีที่1ก็คือ การกินเลือกบริโภคอาหารที่เป็นสีเหลืองนะคะ ก็คือสีเดียวกับจักระ เพราะทุกอย่างอะค่ะ ทุกคนนุ่นเคยพูดไปแล้วหลายคลิปมากว่าทุกอย่างมันคือพลังงานเนาะ ด้วยความที่ทุกอย่างมันเป็นพลังงานอะ เราก็สามารถ เพิ่มพลังงานให้กับจักระนั้นตามสีของจักระเขาได้เลยนะคะ ก็การกินก็เลือกบริโภคอาหารที่เป็นสีเหลืองเนาะ เช่นข้าวโพดกล้วยหรือแม้กระทั่งใส่เสื้อผ้าสีเหลืองก็จะช่วยกระตุ้นได้ค่ะ วิธีที่2ที่ไม่ได้เกี่ยวกับการกินก็จะเป็นจักระเนี้ยมันเกี่ยวกับธาตุไฟนะคะทุกคน และองค์ประกอบของ จักระที่3นี้ก็คือไฟเนาะ เพราะฉะนั้นการเอาตัวเองออกไปโดนแดดอ่อนๆ ออกไปโดนแสงแดดจากพระอาทิตย์บ้างเนี่ยมันจะดีมากนะคะ เหมือนเราจะได้รับพลังงานจากแสงพระอาทิตย์เพื่อช่วยปรับสมดุลจักระที่3นี้ได้ค่ะ การเล่นโยคะตามท่าของจักระก็ช่วยได้นะคะ อย่างเช่นท่าโยคะที่เหมาะกับจักระที่3นี้นะคะ ก็คือท่าเด็กหมอบชายโพสนะคะ แล้วก็มีท่าศพเนาะ สวาสนะเนาะ ก็เป็นท่าที่ปรับจักระสมดุลที่3หรือกระตุ้นได้ค่ะ แล้วก็การฟังคลื่นเสียงแล้วก็ทำสมาธิก็ช่วยได้ค่ะทุกคน คลื่นเสียงเราก็เลือกฟังตามที่เหมาะหรือปรับสมดุลกับจักระนั้นนะคะ เช่นคลื่นเสียงที่เหมาะกับการactivate จักระที่3นี่ก็คือ 320 เฮิรตซ์นะคะ หรือว่า 320 เฮิรตซ์นะคะ ก็ลองไปเลือกฟังดูเนาะ ส่วนตัวสำหรับนุ่นเนี่ย นุ่นก็จะนั่งสมาธิค่ะ แล้วนุ่นเนี่ยก็จะทำจิตเนาะไปตรงตำแหน่งจักระนั้น แล้วก็ โฟกัสและจินตนาการนะคะ ว่ามีลูกกลมๆสีเหลืองเนี่ยหมุนอยู่ตรงสะดือ พร้อมทั้งในมือเนี่ยนุ่นก็จะถือหินคริสตัลไปด้วยนะคะ และเพื่อเหมือนเราจะส่งพลังงานส่งจิตเนี่ยไป ปรับสมดุลแล้วก็ล้างการอุดตันตรงนั้นค่ะ และหินที่นุ่นใช้สำหรับการปรับสมดุลจักระนี้นะคะ เพื่อนๆก็มีหินก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นซิทรินนะคะ tiger eye หรือว่า sunstone ก็ได้ ก็คือเป็นหินคริสตัลที่เป็นสีเหลืองเนาะ และเมื่อจักระนี้จักระที่3สมดุลนะคะ อาการที่จะเกิดก็คือคุณจะรู้สึกว่า self-esteem ของคุณสูงขึ้น และคุณจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ เห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเอง แสดงคำพูดการกระทำออกมาเนี่ยอย่างมุ่งมั่นและเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ มีความรับผิดชอบกับพฤติกรรมของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาค่ะ และมีจุดมุ่งหมาย มีแรงจูงใจที่ชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นค่ะ และก็ มันจะมีวิธีนี้ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าวิธีพูดคำยืนยันกับจักระนั้นๆด้วยตัวคุณเองอะค่ะ ก็คือคุณอาจจะยืนอยู่หน้ากระจก แล้วตอนเช้าคุณก็ยืนยันกับตัวเอง ด้วยคำพูดนี้หรือว่าก่อนนอนด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งคำยืนยันที่ใช้สำหรับจักระ ที่3ที่คุณสามารถพูดกับตัวเองได้เลยนะคะ ก็คือ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น ฉันทำได้ ฉันรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเองทุกวัน ฉันมีเป้าหมายที่ชัดเจนของตัวเอง ก็3ประโยคตัวอย่างที่นุ่นยกไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จักระที่2ที่โดน activate ก็คือ heart จักระค่ะ หรือจักระที่4 จักระตรงหัวใจนั่นเองนะคะ ชื่อไทยเขาก็คือ อนาหตะจักระนะคะ ตำแหน่งคือตรงหัวใจค่ะทุกคน หรือว่าตรงหน้าอกนะคะ และสีของจักระนี้ก็คือสีเขียวค่ะ ซึ่งเป็นจักระที่เป็นจุดสะพานเชื่อมระหว่างวิญญาณกับโลกนะคะ เป็นจักระที่เชื่อมกับ Higher Self ของตัวเราเองด้วยค่ะ เป็นจักระที่เกี่ยวกับความรัก ความรู้สึก ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งค่ะ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะ ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจในชีวิตทั้งของตัวเองและผู้อื่น สำหรับนุ่นเนี่ย จักระนี้ค่อนข้างที่นุ่นจะใช้เขาดำเนินชีวิตหลักๆของนุ่นเลยนะคะ และถ้าจักระนี้ไม่สมดุล สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เราก็จะรู้สึกอารมณ์ไม่มั่นคงค่ะ ขึ้นขึ้นลงลง เศร้า หดหู่ กลัว คิดเชิงลบ ไม่มีความสุข อ่อนไหวกับสิ่งที่ทำร้ายเราได้ง่ายนะคะ รวมไปถึงรู้สึกไม่ได้รับความรักที่สมควรได้รับค่ะ บางทีคุณถึงขั้นเนี่ยก่อกำแพงขึ้นมาเพื่อปิดกั้นความรู้สึก เพื่อปฏิเสธความรักเลยก็ว่าได้ค่ะ และบางทีเนี่ยคุณอาจรู้สึกเหมือนหุ่นยนต์นะคะ ที่ไม่มีหัวใจประมาณนั้นเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึก ถึงความอิจฉาริษยาผู้อื่นเลยก็เป็นได้ คุณจะฟังเสียงในหัวใช้เหตุผลมากกว่าเสียงในหัวใจของคุณนะคะ มันรู้สึก หัวใจของคุณมันจะรู้สึกโหวงโหวงเหมือนขาดอะไรไป นี่คืออาการของจักระที่4ที่ไม่สมดุลนะคะ คือจักระหัวใจเนาะ และอาการที่เกิดกับ จักระที่4ที่นุ่นโดน activate ก็คือ รู้สึกใจสั่นนะคะ วิววิวเนาะ ใจมันจะวิววิวสั่นๆ บางทีก็จะเจ็บแปลบๆที่หัวใจตรงหน้าอกอะค่ะ จนบางทีก็รู้สึกว่า เอ้ย คิดว่าต้องไปตรวจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันจะรู้สึกเจ็บขึ้นมาก็เจ็บขึ้นมาตอนนั้นเลยอย่างเงี้ย บางทีก็จะรู้สึกหัวใจเต้นแรงผิดปกติ นี่คืออาการที่เกิดขึ้นกับจักระที่4ของนุ่นนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปสังเกตตัวเองกันดูนะคะ แล้วก็นุ่นขอเสริมเนาะสำหรับจักระนี้นะคะ ก็คืออาการเจ็บจักระหัวใจเนี่ยค่ะ ที่จริงนุ่นรู้สึกว่ามันอาจจะมาจากการที่ higher self ของตัวของคุณเองอะค่ะ เหมือนเรียกคุณให้คุณกลับเข้าไปหาเขา เชื่อมต่อกับเขาอะค่ะ เขากำลังเศร้าที่เห็นคุณเนี่ยไม่เชื่อมต่อกับเขาเลยนะคะ หรือเห็นคุณเนี่ยรู้สึกไม่รักตัวเองค่ะ มันเป็นการเรียกคุณโดยกระตุ้นที่จักระนี้ค่ะ และวิธีที่จะช่วยปรับสมดุลจักระนี้นะคะ ก็เหมือนกับจักระแรกที่กล่าวไปนะคะ ก็คือถ้าเรื่องการกินเนาะ ก็จะให้กินบริโภคอาหารที่เป็นสีเขียวที่ตรงกับสีของฮาร์ทจักระนะคะ ก็คือสีเขียวเนาะ กินผักผลไม้ที่เป็นสีเขียว แอปเปิ้ล แตงกวา หรือผักใบเขียวอะค่ะ ก็รวมไปถึงทั้งใส่เสื้อผ้าสีเขียวด้วยนะคะ วิธีที่2นะคะ ก็จักระนี้เนาะเขามีองค์ประกอบเป็นอากาศนะคะ คือมวลของอากาศเนาะ ก็การพาตัวเองไปสูดอากาศ ธรรมชาติบริสุทธิ์นะคะ การนั่งสมาธิเพื่อปรับสมดุลทางจิตใจ เพื่อให้จิตใจสงบ ก็จะช่วยได้ค่ะ และพาตัวเองไปรายล้อมด้วยบรรยากาศที่เป็นสีเขียวนะคะ ก็ต้นไม้ใบหญ้า พื้นหญ้า สูดหายใจเข้าออกลึกๆค่ะ ก็จะช่วยได้ ช่วยล้างการอุดตันของจักระนี้ได้เช่นกันนะคะ ก็การฟังคลื่นเสียงความถี่เหมือนที่นุ่นบอกไปนะคะ คลื่นเสียงสำหรับจักระที่4 ฮาร์ทจักระนี้ก็คือ 639 เฮิรตซ์นะคะ คือเพื่อนๆเวลาฟังคลื่นเสียงเนี่ย หลักของการฟังคลื่นเสียงนู่นเลยเนี่ย นอกจากเราจะมีเฮิร์ตซ์ของเราแล้วเป็นตัวเลขเนี่ย การฟังคลื่นเสียงแล้วเราใช้จักระหัวใจในความรู้สึกในการฟังก็สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆฟังคลื่นเสียงไหนหรือเพลงบรรเลงไหนก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเพื่อนๆรู้สึกว่าฟังแล้วมันไม่รู้สึก ไหลลื่นไปกับมัน ไม่รู้สึกแบบโฟลว์ไปกับมัน นั่นแปลว่าคลื่นเสียงนั้นอาจจะไม่เหมาะกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะมันอาจจะสร้างพลังงานลบได้ก็ ช่วยเลือกฟังคลื่นเสียงที่มีแหล่งที่มาและที่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าของพวกนี้มันคือพลังงานเนาะ ทุกๆอย่างมันคือพลังงาน มันก็อาจจะแฝงพลังงานลบหรืออะไรมาก็ได้ ก็เพื่อนๆลองเลือกกันดูดีๆนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือหากิจกรรมที่มันมีผลต่อหัวใจของคุณนะคะ ที่ มันมาจากจิตวิญญาณของคุณ ที่มันดึงความรู้สึกจากหัวใจของคุณออกมาได้ ก็อาจจะเป็นศิลปะก็ได้นะคะ แบบทำงานอดิเรกที่เกี่ยวกับศิลปะเนาะ สำหรับนุ่นนะคะ การฮิวจักระหัวใจของนุ่นเองเลย คือนุ่นจะชอบระบายสีน้ำค่ะ หรือสีไม้ก็ได้วาดรูปอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะนั่งสมาธิเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ จินตนาการเหมือนเดิมว่ามีลูกกลมๆสีเขียว อยู่ตรงหน้าอกหรือตรงตำแหน่งจักระหัวใจของเรานะคะ แล้วเขาก็หมุนวนอยู่ แล้วก็ส่งพลังงานไปให้เขานะคะ และหินคริสตัล ที่เพื่อนๆอาจจะมีนะคะ หรือว่าใช้กับการ Healing Heart จักระจักระที่ 4 นี้ได้ ก็จะเป็น หิน rose quartz อะค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่า rose quartz เป็นหินแห่งความรักอยู่แล้วเนาะ ก็เอามาหาใส่กันได้ หรือว่าจะถ้ามีหินเป็นก้อนก็สามารถทำแบบนุ่นได้ เอาไว้กับมือ แล้วก็นั่งสมาธิเพื่อขอพลังงานจากเขานะคะ ส่วนท่าโยคะที่เหมาะสมกับจักระนี้ก็คือโยคะท่าธนูนะคะ หรือว่า for bow pose ท่านี้ก็จะช่วยเรื่องการกระตุ้นจักระหัวใจได้ค่ะ และคำยืนยันสำหรับจักระที่4 Heart จักระที่เราสามารถเอาไว้พูดกับตัวเองได้นะคะ ประโยคก็อย่างเช่นนะคะ ฉันรักตัวฉันเอง ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันสมควรได้รับความรักที่ควรค่าแก่ฉัน นี่ก็คือประโยคตัวอย่างที่นุ่นยกมานะคะ คุณสามารถพูดกับตัวเองได้ทั้งเช้าและเย็นที่หน้ากระจกนะคะ ค่ะ มาถึงจักระสุดท้ายนะคะ ที่นุ่นโดน activate แล้วก็ส่งสารให้ทุกคน ก็คือจักระที่ 5 หรือโทจักระ จักระคอค่ะ ชื่อไทยก็คือวิสุทธะจักระนะคะ ซึ่งสีของจักระนี้ก็คือสีฟ้านะคะ ตำแหน่งที่อยู่ก็คือตรงลำคอค่ะทุกคน เป็นจักระที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การพูด ความจริงใจ แรงบันดาลใจ ความจริงภายใน การแสดงออกถึงสิ่งที่เราคิดนะคะ ออกมาทางการสื่อสาร คือมันเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารนั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็จะสะท้อนพฤติกรรมและบุคลิกของเรานะคะ ถ้าจักระนี้ไม่สมดุลนะคะ หรือโดนปิดกั้น สิ่งที่จะเกิดก็คือ เราจะมีความไม่มั่นใจในการสื่อสารนะคะ แล้วก็จะเกิดอาการพูดไม่จริงค่ะ พูดไม่หมด ชอบโกหก รวมไปถึงนินทาได้ด้วยนะคะ ซึ่ง บางทีก็ไม่สามารถอธิบายเนี่ยสิ่งที่ตัวเองรู้สึกที่แท้จริงผ่านคำพูดได้ รวมไปถึงความคิดเห็นที่เราอยากจะสื่อสาร มัน ไม่ตรงออกมาจากสิ่งที่เราคิดอะค่ะ ก็คือเราไม่มีความมั่นใจในการสื่อสารในการพูดนั่นเอง ซึ่งอาการที่นุ่นโดนกระตุ้นตรงจักระนี้นะคะ ก็จะเป็นอาการเคืองคอ คันคอเจ็บคอค่ะ บางทีก็จะรู้สึกไอแบบคันคอ บางทีนอนๆอยู่กลางดึก รู้มันอยู่ดีๆก็ไอขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่เราเนี่ยไม่ได้ป่วยนะคะ รวมไปถึงมีอาการเลอด้วยนะคะ ทั้งๆที่ท้องเราก็ไม่ได้อืดค่ะ เพื่อนๆก็คือมันจะเป็นอาการเกี่ยวกับคอค่ะ ถ้าช่วงเนี้ยเพื่อนๆเป็นก็ลองเอาไปสังเกตตัวเองกันได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการที่จะสมดุลจักระนี้นะคะ โทรจักระหรือจักระที่คอเนี่ย คือส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเสียงเนาะ คือเขาเป็นจักระที่มีเสียงเป็น ส่วนประกอบหลักอย่างเงี้ย ก็การทำงานกับจักระนี้หรือการฮีลลิ่งล้างการอุดตันเนี่ย เสียงเพลงก็จะช่วยได้นะคะ ก็สามารถฟังเพลง มันก็จะไปกระตุ้นได้ แต่ขอเป็นเพลงที่คุณฟังแล้วรู้สึกว่ามันธรรมชาติอะค่ะ มันช่วยฮีลความรู้สึกของคุณ คือ พอมันไปฮีลเนี่ย มันก็จะไปกระตุ้นเนาะ ให้เราแบบรู้สึกแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย อยากร้องเพลงอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะ หรือสามารถที่จะ ตกแต่งห้องที่เราอยู่หรือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยให้เป็นมีสีฟ้าให้มากขึ้นก็จะช่วยได้นะคะ รวมไปถึงใส่หินที่เป็นสีฟ้าที่ช่วยเสริมจักระ ที่5หรือโทจักระนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นการ รักษาจักระนี้ก็ เหมือนหินที่นุ่นใช้สำหรับการฮีลจักระนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกหิน blue lace agate อย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็หิน turquoise อะค่ะ lapis lazuli ก็จะเป็น3ประเภทนี้จะเป็นหินสีฟ้าเนาะที่ช่วยใส่แล้วก็ช่วยไปกระตุ้นจักระนี้ได้เนาะ แล้วก็การนั่งสมาธิก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกจักระนะคะที่จริงแล้ว แล้วก็ท่าโยคะเนาะที่เหมาะกับ โทจักระ นี้ก็คือท่าที่เหมือนท่าที่เกี่ยวกับการแบบ คอบ่าไหล่ทั้งหลายอะค่ะ คือแบบ บิดคอบ่าไหล่เพื่อให้ผ่อนคลายอย่างเงี้ย ท่าพวกนี้จะช่วยการ activate โทจักระได้ และคลื่นเสียงที่เหมาะกับการ activate จักระคอนะคะ ก็คือ 741 เฮิรตซ์นะคะ ซึ่งสำหรับนุ่นเลย ประสบการณ์นุ่นโดยตรงกับการปรับสมดุลจักระนี้นะคะ นุ่นก็จะใช้หินคริสตัลติดตัวค่ะ ก็หินคริสตัลที่บอกไปข้างต้นนะคะ สีฟ้าเนี่ย เอามาใส่แล้วก็ โดยส่วนตัวนุ่นเป็นคนร้อยหินเองด้วยเนาะนุ่นก็จะรู้ว่าจักระไหนกับมันจะตรงกับ สีหินไหนมันจะตรงกับจักระที่เราอยากจะ activate นะคะ ก็แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่นุ่นชอบ activate จักระนี้เป็นส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือการร้องเพลงค่ะ บางทีเราก็ฟังเพลงที่เราชอบนะคะ แล้วพอเราฟังเราก็ร้องดังๆไปเลยค่ะ ก็ด้วยอารมณ์ที่อารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ที่แบบว่าสุนทรีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เปิดเพลงเศร้านะทุกคน การกระตุ้นจักระหรือการ healing จักระพื้นฐานนะทุกคนต้องรู้นะว่ามันคือการเยียวยานะคะ ก็เลือกฟังเพลงที่เราชอบ แล้วก็ร้องออกมาดังๆค่ะ มันก็จะเป็นการล้างการอุดตันของ จักระนี้ด้วยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นุ่นชอบทำนะคะ นุ่นก็จะทำให้กับตัวเองเนาะ บางทีนุ่นก็จะเอามือเนี่ยมากุมไว้ที่คอค่ะ แล้วก็ ส่งจิต เหมือนเดิมก็คือจินตนาการว่าตรงคอสีฟ้าเราเนี่ยมีลูกกลมๆหมุนอยู่นะคะ แล้วก็ส่งจิต ไปสามารถที่จะไปฮิวตรงนั้นได้ เหมือนอันนี้ก็แบบยกตัวอย่างนะคะ เหมือนนุ่นก็จะมีคุณสมบัติที่นุ่น healer ได้ด้วยอย่างเงี้ย เหมือนถ้านุ่นทำให้คนอื่น อย่างเช่นนุ่นทำให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนลูกเจ็บคอ นุ่นก็ ไม่ได้เอามือไปอังที่คอเขานะคะ กลัวเขาจะอึดอัด เราก็จะอาจจะเอามือเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆไหล่เขาอะไรเงี้ย ถ้าบางคนไม่เคยทำอยากจะทำให้ตัวเองอย่างเงี้ย ถ้าคุณเอามือไปไว้ที่คอแล้วคุณรู้สึกว่ามันอึดอัด คุณก็สามารถเอามือเนี่ยค่ะ เหมือนเวลานุ่นทำให้ลูกชายเนาะ นุ่นก็จะเอามือเนี่ยไปวางไว้ตรงไหล่เขาใกล้ๆคอ แล้วนุ่นก็จะส่ง พลังบวกหรือพลังงานที่เราทำอ่ะ ให้เขาโดยจินตนาการเหมือนนุ่นจินตนาการให้ตัวนุ่นเองอะค่ะ จินตนาการลูกกลมๆสีฟ้าอยู่ตรงคอหมุนแบบหมุนหมุนหมุนว่าเขากำลังหมุนแบบไม่มีอะไรมาขวางอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่งพลังงานดีๆให้ก็ นุ่นก็จะทำแบบนี้ให้ตัวเอง แล้วก็จะทำให้กับลูกเวลาที่ลูกเจ็บคออะไรแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าจักระนี้สมดุลนะคะ เราก็จะรู้สึกถึงการสื่อสารนะคะ คือเราก็จะกล้าพูดในสิ่งที่เราเนี่ยรู้สึกออกมาจริงๆ ไม่โกหกนะคะ พูดแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ กล้าพูด กล้าสื่อสาร สิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะกล้าพูดอะค่ะ เราพอจักระนี้สมดุลเนาะ เราก็จะกล้า พูดในสิ่งที่ติดอยู่ในใจเราเนี่ยออกมาแบบลื่นไหลได้นะคะ พูดออกไปด้วยความรู้สึกของเราจริงๆอะค่ะ กล้าอธิบายในสิ่งที่เราเคยไม่กล้าแบบนี้ค่ะ ก็ มันเกี่ยวกับการสื่อสารผ่านคำพูดของเรานั่นเองเนาะ เพราะคำพูดของเราเนี่ยบางทีมันก็สื่อถึงทัศนคติบุคลิกของเราได้เลยนะคะทุกคน ก็คำยืนยันนะคะ ตัวอย่างคำยืนยันที่เราสามารถพูดเพื่อปรับสมดุลหรือล้างการอุดตันของโทรจักระเราได้กับตัวเราเองนะคะ ก็ประโยคเช่น ฉันพูดแต่ความจริง สิ่งที่ฉันพูดออกมามาจากความรู้สึกที่แท้จริงของฉัน ก็นี่คือตัวอย่างประโยคนะคะทุกคน ค่ะยาวเลยคลิปนี้ และนี่ก็คือเนื้อหาสำหรับวันนี้นะคะ ที่จักรวาลเนี่ยต้องการอยากสื่อสารกับคุณนะคะ ที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ค่ะ แต่ที่จริงนะคะ ก็เหมือนที่นุ่นบอกไปเนาะไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้หรอกค่ะ นี่คือสารจากพลังงานค่ะ ที่จักรวาลเนี่ยอยากให้คุณฟัง อยากให้คุณเนี่ยกลับไป activate 3จักระที่นุ่นได้พูดไปนะคะข้างต้น เพื่อให้พลังงานของคุณเปิดใช้งานและสอดคล้องกับจักรวาลตอนนี้ค่ะ ก็กลับพลังงานนะตอนนี้นะคะ ถ้าคุณได้ฟังเนี่ยแล้วก็อย่าลืมกลับไปสำรวจตัวเองดูนะคะว่า3จักระที่นุ่นกล่าวไปเนี่ยกำลังเกิดขึ้นกับตัวคุณเองหรือเปล่าค่ะ จักรวาลเนี่ยอยากให้คุณสำรวจและกลับไป activate 3จักระนี้จริงๆนะคะ และนี่คือสารจากจักรวาลที่นุ่นนำมาอัปเดตช่วงนี้ให้กับคุณฟังค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ คุณไม่เคยอยู่โดดเดี่ยวนะคะ จักรวาลจะคอยอยู่กับคุณตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางค่ะ เติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกันนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ